สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมดุลนะครับ รับบทเป็นธนูใน Gen Y The Series นะครับ
ผมบาสนะครับ รับบทเป็นวายุใน Gen Y The Series ครับ และนี่ก็คือดุลบาสทำสุกี้ครับผม เย้
ครับก่อนจะมาทำสุกี้นะครับ ผมอยากรู้ว่า IQIYI มันคืออะไรครับ
IQIYI ก็คือไอฉีนะครับผม รู้จักยัง รู้จักไหมรู้จักใช่ไหม
รู้จักไหมครับรู้จัก
เรามี Gen Y อยู่ในนั้นด้วยนะ คุณอย่าลืม
อ๋อโอเคครับโอเค
และแอปนี้นะครับผม เอาไว้ดูซีรีส์ดูหนัง วาไรตี้อนิเมะ มีครบทุกแบบนะครับ ดูฟรี และถูกลิขสิทธิ์ด้วย เย้ และตอนนี้นะครับมีอนิเมะเรื่องผนึกมารด้วยนะครับ บอกเลยว่ามีแค่ในแอปไอฉีนะครับ แล้วก็มีซับไทยที่เดียวเลย บอกเลยว่าถ้าไม่ดูถือว่าพลาดครับ แล้ววันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำซุกี้กับคุณดุลนะครับผมตามคำเรียกร้องของแฟนๆครับผม
ไม่ค่อยได้กินสุกี้ที่ทำเองเท่าไหร่ครับผม
วันนี้เราจะมาทำคุณคิดว่าทานได้ไหมครับ
คุณคิดว่าไง
ต้องทานได้สิครับ ถ้าทานไม่ได้จะมาทำทำไม ฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม
ครับอันนี้คือช้อนนะครับผม แล้วอันนี้คือส้อมนะฮะ
ครับ
โอเค
และนี่เขียงครับ
ใช่ครับผมโอเค
ใช่ครับรู้ไหมเขียงใช้ไงครับ
<laughs> ใช้ยังไงครับ
อยากรู้ยื่นหน้ามาครับ และนี่ก็คือเซตผักของเรานะครับ และนี่คือเนื้อหมูวุ้นเส้นนะครับ และเซตทะเลนะครับผม
ครับแล้วเรายังมีไข่นะครับผม มีไข่2ฟองด้วยเพราะว่ากินกัน2คนนะครับ
ครับผม เฮ้ย
แล้วก็มีเซตน้ำจิ้มนะครับ แล้วก็ยังมีซีฟู้ดด้วย
ซีฟู้ดอันนี้น้ำจิ้มสุกี้
และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ
ขาดไม่ได้คืออะไรครับ
น้ำซุปครับ เพราะไม่งั้นต้มสุกี้ไม่ได้ ผมทานอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับผม ผมทานช้อนไม่ได้ครับผม <laughs> ไม่เล่นกับผม
ครับแพ้ครับ ผมกำลังนึกอยู่ว่าขั้นตอนการทำสุกี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยการใส่ผักหรืออะไรผมกำลังดูอยู่ไง
โอเค
เปิดหม้อ อ๋อตอนแรกผมเปิดหม้อก่อนใช่ไหมโอเคนี่ผมหั่นเต้าหู้รอละ
โอเค
เย้
เราเตรียมวัตถุดิบใช่เราเตรียมวัตถุดิบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับ
บอกเลยว่าคลิปนี้มาดูได้ที่นี่ที่เดียวนะครับผมถ้าใครอยากดูต้องโหลดแอปไอชีด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
คุณล้างมือยังเนี่ย
ผมล้างแล้วแล้วคุณล้างหรือยัง
ยัง
ไปล้างมือสิครับ
ล้างแล้วล้างแล้วคนเลยทำอาหารไม่ล้างมือเอาผักอื่นบ้าง
โอเค
แปลว่าเป็นคนชอบทานผักใช่ไหมครับ
ชอบเฉพาะแค่บางชนิดครับ
อุ้ย ชอบครับผมกินผักเก่งมาก ลองกินผักดิบๆได้ไหมคะ ฮะเก่งว่ามันจะหมดไวนะครับ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมฮะ
คุณหั่น
ให้ผมหั่นใช่ไหมฮะ
อ่ะคืนเถอะครับ
โอเค
หนักกว่าผมอีกนะ
สู้สู้สู้ผักบุ้งคืออันไหนนะ
แกะเห็ดด้วย
โอเคคุณชอบกินเห็ดใช่ไหม
รู้เรื่องไหม
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องครับรู้เรื่องปกติผมไม่เคยทำอาหารให้ใครกินเลยนะครับ ปกติซื้อกินอย่างเดียวนะครับผม ไม่ครับซื้ออาหาร ไม่ต้องครับผมว่าไม่ต้องหรอกผมรู้ผมเรียนมา
โอ้โหคุณไม่ต้องได้ไงเนี่ยลากมันขนาดนี้ จะตายไหมเนี่ยวันนี้คุณจัดให้มันสวยๆสิ
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ผมยืมมือคุณหน่อยได้ไหมยืมจุ่มน้ำหน่อยนะ
คุณจุ่มไม่ได้เดี๋ยวตายหรอกจะรอดไหมเนี่ยวันนี้
นี่นะครับเราใส่ผักไปกันนะครับเดี๋ยวเราจะหมักหมูกันนะครับ ผมแค่เห็นคุณหมักเนี่ยก็น่ากินแล้วนะครับ
ใช่ผมเป็นเชฟหลังจากนี้ทุกคนต้องเรียกผมว่าเชฟบาสนะครับผม
คุณหมักเสร็จหรือยัง
ฮะ
หมักเสร็จยังครับ
อย่างครับคุณต้องรอหมูมันเซ็ตตัวก่อน
โอ้โหคุณชอบกินไข่ไหม
กินไข่
แต่ผมไม่ชอบอะแต่ผมใส่ให้
ไม่คุณต้องตอกไข่ เสร็จปุ๊บคุณต้องตีไข่
แต่ผมตีให้อันนี้ผมทำเป็น
ตีไข่ให้ดูหน่อย
อย่างนี้ใช่ไหมนี่
ไหนโชว์ skill หน่อยโชว์ skill
โชว์ skill ใช่ไหม
ว้าว
เอาเนื้อหมูใส่ลงไปนะครับ
วันนี้เราก็หมักปลานะครับผม
หอมมาก
ไปเลย ครับผมตอนนี้เราก็จะใส่กุ้งลงไปนะครับ นี่เลยโอ้ กินได้ปะเนี่ยนี่คือเสน่ห์ของเรานะฮะเย้และตอนนี้นะครับผมทุกอย่างก็ลงตัวนะครับเสร็จสรรพอยู่ในหม้อของเราแล้วหม้อสุกี้ดุลบาสนะครับผมเป็นไงคุณได้กินแล้วเป็นไงบ้าง
น่ากิน น่ากินมากครับ
เรามาเริ่มตักกันเลยนะครับผม ว้าว ว้าว นี่เลย หอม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 ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนซึ่งยากมากๆเลยขั้นตอนนี้คือถ้าใครรู้ว่า ขั้นตอนนี้มันคืออะไรนี่คือทุกคนจะว้าวมากนะครับผมนั่นก็คือกินครับไป ดีฮะอร่อยมาก
ก็คืออย่างโดนแต่ต้องกินน้ำจิ้มผักเคล
ผมว่า
ครับผม คุณกินหมูไหม
กินครับ
ผมรู้ว่าคุณ
อร่อยไหมคะน้องคุณป้อนเนี่ย
อร่อยครับผมว่าคุณชอบกินผักครับ ว้าว
หวานมาก
ดูอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ